อ้าวแม่นกแต่งตัวสวยไปไหนครับ
อ้าว สวัสดีค่ะแม่นก KPK Family ค่ะ วันนี้จะไปอยู่เวรที่โรงเรียนค่ะนะคะ วันนี้เป็นครูเวรวันหยุด วันนี้วันที่ 1 สิงหา 2564 เป็นวันหยุดแต่ว่าจะไปอยู่เวรยังไงให้เหมือนไปเที่ยว
อ้าวแล้วทำไมต้องแต่งตัวสวยด้วยครับไปอยู่เวร
ก็ต้องเริ่มจาก แต่งตัวก่อนค่ะ ชุดนี้ได้มาใหม่ค่ะ ต้องแต่งตัวให้เราเหมือนเราจะไปเที่ยว เราจะได้มีกำลังใจในการไปอยู่เวรแต่ในยุคนี้เราจะไปอยู่เวรเฉยๆ
อืม ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ prop ของเรา อันนี้ค่ะสำคัญมากๆเลย อะไรเอ่ย
The mask the mask the mask
แมสนั่นเองนะคะ ต้องมีตลอดเลย อยู่เวรยังไงให้เหมือนไปเที่ยว อันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ ไปอยู่เวรกันค่ะ ไปค่ะ ไปอยู่เวรกัน
ไปไปกัน
ไปกันค่ะ prop ครบแล้ว ลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ อยู่เวรยังไงให้เหมือนไปเที่ยว
โอเค ไปไปเที่ยวกัน
ค่ะ
ไปอยู่เวรกัน
อยู่เวรไม่ใช่เที่ยว ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ นอกจากเราจะแต่งตัวจัดเต็มแล้ว มี prop เต็มที่แล้วนะคะ เราก็ต้องมี เครื่องดื่มที่เราถูกใจ ถึงจะได้เหมือนไปเที่ยวไม่ได้เหมือนมาทำงานนะคะ วันนี้แม่นกก็นี่เลยแบรนด์นี้เลยค่ะ IT Coffee Shop ชงเองขายเองค่ะ อันนี้ก็เป็นกาแฟเย็นค่ะ ละมุนมากค่ะ เดี๋ยวจะพา ไปดูนะคะว่าอยู่เวรเนี่ยทำอะไรบ้าง ตามมาเลย สำหรับจุดแรกนะคะ จะพาชมดอกไม้สวยๆค่ะ อันนี้เรียกว่าดอก
ดอกคุณนายตื่นสาย
นี่นะคะ นี่โรงเรียนของเรานะคะ สวยๆค่ะ นี่เหมือนมาเที่ยวเลยเห็นไหม ไม่ได้เหมือนมาทำงาน นี่ค่ะ
นี่มีผักแซมด้วย
มีผักแซมนิด
ชีฝรั่ง
ๆ นี่อันนี้นี่
อ๋อนี่ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้น watercress ค่ะ
โอ้โห
ผักที่มีประโยชน์มาก แล้วก็สวยงามด้วย
watercress นะครับ
เป็นผักด้วยเป็นไม้ประดับก็ได้
เอ๊ะ อันนี้ใบอะไรครับ
อันนี้น่าจะต้นอะไรนะที่เป็นมัลเบอรี่อะค่ะ ที่มันจะเป็นลูกมัน
ต้นหม่อนครับใช้เลี้ยงดักแด้ใช้เลี้ยงไหม
มันมีสองแบบนะ อันนี้เอาไว้กินลูก
ใบหม่อน
ตรงนู้นก็มีเห็นไหมคะ
อันนี้แหละครับ ส่วนนี้คือต้นมะตูมแขก แคด้วยนะ
ส่วนทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องดนตรีคู่เมืองขอนแก่น สวยไหมคะ
เมืองหมอแคน
นี่เมืองหมอแคนก็ต้องมีแคนค่ะ แคนคู่ เพราะเราเป็นคู่กันเราเลยต้องมีแคนคู่ สวยงาม นอกจากมีดอกไม้แล้วก็ยังมีนี่ พืชสมุนไพรนะคะตะไคร้ ดอกแค
มีแคสีแดงด้วย นี่ก็เป็นสวนหย่อมนะครับ อ่ะไปต่อตามไปเลยครับ
มาเลยค่ะทำสีสันไว้ต้อนรับเด็กๆแต่ว่าเจอโควิดก่อนนะคะ นี่ เห็นไหมคะตัวอะไรเอ่ย ตัวหนอนบ้านภาษาอีสานเรียกแมงบ้ง
แมงบ้ง
ใช่แล้ว แสดงว่าเขาอยู่ตรงนี้ได้คือธรรมชาติมัน
อุดมสมบูรณ์
ใช่เขาอยู่มาอยู่ได้นะคะดูสีสันนะคะโรงเรียนเรานะคะ จิต ม่อนจิตนะระบายสีเพื่อเพิ่มสีสันให้กับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ค่ะ เราเข้ามาตรงนี้ ว่ามีคนพิการนะคะนี่ เป็นที่เข็นรถของคนพิการ อันนี้อาจจะเมื่อคืนฝนตกนะคะก็เลยอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็น ความรู้ด้วยนะคะแล้วก็สีสันสวยงามก็คืออักษรต่ำนี่มีตัวอะไรบ้างอักษรกลางไก่จิกเด็กตายบนป่าโกกนะคะ นี่เราท่องแต่เรายังเด็กอยู่เลยเนาะ ก็อักษรสูง นี่ นะคะนอกจากสวยงามแล้วก็ยังให้ความรู้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ เราภูมิใจนำเสนอโรงเรียนเรามากโรงเรียนเทศบาลบ้านตูมนะคะ เทศบาลนครขอนแก่นค่ะอันนี้เป็น บันไดงู บันไดงูค่ะ แต่ต้องเริ่มจากฝั่งนู้นนะ อันนี้หางงูอันนั้นหัวงู
อ๋อเด็กๆมาเล่นได้
ใช่ค่ะเด็กๆก็จะเล่น มีฝีมือแม่นกด้วยนะคะนี่แม่นกระบายสีค่ะ
นี่เป็นภาษาอะไรครับ
อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อืม
นี่ระบายนะ
โรงเรียนนี่มีสีสันมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว ฝั่งนี้ก็มีค่ะ ที่นั่ง นี่เลยค่ะ นอกจากสีสันสวยงามแล้วก็มีความรู้ด้วยนะ อันนี้ป้าตีรู้ไหมคะว่าคืออะไร
อันนี้ตากะโหลกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาเรียกอะไรครับ
ดูนะจะต้องทำให้เหมือนตามที่เขาทำก็คืออย่างนี้ นี่สองข้างดูนะคะการเล่นนะคะสองข้าง ข้างหนึ่ง สองข้าง สองข้าง ขวา ขวาแล้วก็ขวา ให้เด็กๆฝึกสมาธิได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่ดินสอตัวเลข เดี๋ยวเราไปชมบน ฝาผนังห้องดีกว่า นอกจากตรงถนนเราก็จะมีตรงผนังห้องของเราด้วยนะคะ เห็นไหม ถ้าอยู่เวรชิวจะตาย
คือท่อระบายน้ำ
ถ้าระบายนั้นยังมีสีเลยค่ะ อันนี้แมมมอส แมมมอส ตัวผู้หรือตัวเมียรู้ไหมคะ
ตัวผู้ครับ
เชิญเลยค่ะ นี่ เป็นไงคะโรงเรียนเทศบาลบ้านตูมของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ส่งงานแล้วก็รับงานของนักเรียนในช่วงที่เป็น สถานการณ์โควิดเด็กๆไม่ได้มาโรงเรียนแต่ว่าเราก็มีการให้เด็กส่งงานแล้วก็รับงาน นะคะ ไม่ใช่ไม่ได้เรียนค่ะ เรียกอย่างนี้เรียกว่าเรียนแบบ on hand นะคะ นี่เลย ห้องวิทยาศาสตร์ มาเราเป็นปกติ นี่สีสันเด็กๆชอบมาก เด็กๆมีความสุขในการมาโรงเรียนค่ะ นี่ถ้าไม่ติดโควิดนะเด็กๆไม่ค่อยขาดโรงเรียนนะคะโรงเรียนเรา นี่กินนมแบทแมนกินนม
แบทแมนน้อย
นี่คุณครูผู้ชายคุณครูผู้หญิงยืนรอรับเด็กๆคุณครูผู้ชาย คุณครูผู้หญิงรับเด็กๆผู้ปกครองก็เดินมาส่งลูก
อันนี้เป็นกิจวัตรแต่ละวัน
ใช่ค่ะ มีหมาป่า ตรงนี้ต้องเป็นห้องพยาบาลแน่เลยเพราะว่ามีที่วัดส่วนสูงด้วยก็ดีวัดให้หน่อย
ครับ160นะครับ
โอเค นี่ห้องพยาบาลชัวร์เลยนะมากบ่งบอกเลยว่าคือห้องพยาบาล
63ไหม
มีนางพยาบาลนี่คุณหมอ ไปดูตึกนู้นตึกนู้นก็สวยค่ะ จริงๆแล้วสวยทุกตึกเลยนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราคุณครูศิลปะเก่งมากๆนะคะ แล้วก็คุณครูด้านอื่นก็ได้ช่วยกันทุกคน เห็นไหมคะมาอยู่เวร
เผื่อใครอยากได้เป็นแนวทางจากสวนหย่อมก็ได้นะ
เดินเหนื่อยแล้วค่ะ นั่งนี่คือมุมพักผ่อนค่ะสวยไหมคะ มีทุกจุดในบริเวณรอบโรงเรียนเราเลยค่ะ พักผ่อนจิบกาแฟค่ะก็บอกแล้วว่ามาอยู่เวรยังไงให้เหมือนมาเที่ยว เป็นยังไงคะ มาอยู่เวรยังไงให้เหมือนมาเที่ยว อย่าลืมทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าโควิด จะอยู่รายล้อมเราแต่เราต้องสตรองจากข้างในค่ะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ป้องกันตัวเองตลอดนะคะ ออกนอกบ้านนะคะ อย่าลืมสวมแมสนะคะ แล้วก็ ดูแลตัวเอง แล้วก็อย่าลืมดูแลคนอื่นด้วยนะคะ เริ่มจากดูแลตัวเองก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย